สวัสดีค่ะ พูดเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงอีกแล้วนะคะ เป็นทฤษฎีที่ชอบเพราะว่าเรียนมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยแล้วก็รู้สึกว่ามันสามารถเอามา apply ใช้กับชีวิตเราได้นะคะ ถ้าใครชอบมารบกวน subscribe ให้ด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป พูดถึงเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันก็ประกอบด้วย สาม ส่วนก็คือความพอประมาณความมีเหตุผลแล้วก็ต้องรู้จักที่จะเอ่อ risk management ก็คือป้องกันความเสี่ยงไว้ด้วยนะคะ นอกจากนั้นเราก็ยังต้องหาความรู้แล้วก็มีคุณธรรมประจำใจนี่คือ ห้า หัวข้อหลักในเศรษฐกิจพอเพียง อย่างเช่นของการใช้ชีวิตส่วนตัว เราก็จะต้องมีความเป็นความพอประมาณ แปลว่าถ้าเรามีเงินร้อยหนึ่งเราก็ใช้ แปดสิบ เราต้องมีเหตุผลในการใช้จ่าย อย่างเช่นเราแบ่งเงินเป็นกองกอง อันนี้ช้อปปิ้ง อันนี้ค่าใช้จ่ายภายในบ้าน อันนี้ของลูก อันนี้เอาไว้เที่ยว อันนี้เอาไว้เก็บอะไรเงี้ย มันก็มีเหตุผลของแต่ละกองในกองในการใช้ แล้วก็แบ่งไว้เป็นสัดส่วน แล้วอันที่สามก็คือเราจะต้องมีเรื่องของการป้องกันความเสี่ยง แปลว่าเราก็ควรจะต้องมีเงินออม เงินออมก็อาจจะเป็นเงินออมระยะสั้นกับเงินออมระยะยาว เงินออมระยะสั้นก็เผื่อมีอะไรฉุกเฉิน เอาไว้เป็นเงินที่ออมไว้ซื้อรถ ออมไว้จะซื้ออะไรเป็นก้อน ถ้าเงินออมระยะยาวเราจะอาจจะออมไว้ซื้อประกันอย่างเงี้ย หรือว่าเอ่อเก็บไว้ซื้อบ้านอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นเป็นเงินออมชิ้นใหญ่ เป็นเป็นค่าเล่าเรียนลูกในอนาคตอะไรเงี้ยค่ะ ก็เราก็รู้จักมีการเตรียมแผนงานไว้ นอกจากนั้นเนี่ยการที่เราหาความรู้เพิ่มเติม มันก็จะช่วยเราเรื่องของอาชีพ แล้วก็มีทางเลือกในชีวิตมากขึ้น นอกจากนั้นเราก็ยังต้องมีคุณธรรม ซึ่งมันจะเป็นหลักครอบทั้งหมดเลย เพราะว่าคุณธรรมเนี่ยมันจะทำให้เราอยู่ในกรอบ อยู่ในลู่ทางที่ถูกต้อง เวลาที่มันมีสิ่งที่จะทำให้เราออกนอกลู่นอกทางเนี่ย คุณธรรมจะเป็นตัวฉุดรั้งเราไว้ แล้วทำให้เรามีสติคิดว่าเฮ้ย อันนี้มันก็ไม่น่าจะถูกนะ มันเดือดร้อนคนอื่นเขาอะไรเงี้ยนะคะ มันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราอยู่ในกรอบของการกระทำที่ถูกต้อง อ่า อันนี้ก็คือเอาเศรษฐกิจพอเพียงมา apply ใช้ พอเพียงมันก็จะสามารถ apply ใช้ในครอบครัวได้ทุกอย่างอะค่ะ อย่างเช่นว่า เอ่อ ถ้าเราจะใช้จ่ายเงินสักก้อนหนึ่งเนี่ย เราก็มีเหตุผลในการมาพูดคุยกัน ไม่ใช่การตัดสินใจคนเดียว ถ้าการ apply มาใช้นะ มันก็ตัดสินใจโดยใช้เหตุผลแล้วในคนในครอบครัวมาร่วมกันว่ามันควรจะใช้เงินก้อนนี้เพื่อซื้อรถหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า เอ่อ เรื่องของ การที่เรามีภูมิคุ้มกันในครอบครัว เราก็จะต้องคิดว่าเงินที่เรามีเนี่ยมันจะควรจะเป็นเงินออมสักเท่าไหร่ ครอบครัวก็จะต้องมีการมาคุยกัน เพราะฉะนั้นถ้า แอพพลาย เศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในครอบครัวแล้วอะค่ะ เรื่องของการพอประมาณ การมีเหตุผลในการใช้จ่าย การที่เราเผื่อสำรองแผนฉุกเฉิน และการที่เราศึกษาหาความรู้และมีคุณธรรมเนี่ย มันจะทำให้ทั้งครอบครัวโดยองค์รวมเนี่ยค่ะ มันไปด้วยกันได้ แล้วก็มีฐานที่มั่นคง เพราะว่าเรามีแผนสำรอง แล้วเราก็มีการศึกษาหาความรู้ มีคุณธรรม มีคุณธรรมในการดำรงชีวิต ก็เลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองศึกษาทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็ แอพพลาย มาใช้ในชีวิตค่ะ มันก็จะทำให้ชีวิตคุณมีความสุข แล้วก็มีความพอเพียงนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตาม อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ